รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และผู้ติดตามของเฮฮาวันพีชทุกๆท่านนะฮะ
เมื่อเช้านะครับ มีไปรษณีย์มาส่งถึงหน้าบ้าน ผมก็ยังงงครับว่ามันเป็นอะไร แต่ก็พอนึกขึ้นได้นะครับว่าสั่งชุดโมเดลเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับ มีทั้งหมดแปดตัวครับเขาให้มา เนี่ยแจกนะครับแจกนะครับ ทำคลิปยั่วสักหน่อยอ่าวันนี้ก็ ขอเปิดได้ดูแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้าง เอาเฮ้ยหาย ผมล้อเล่นครับ ของจริงเหรอนี่ครับ นี่ไง ทั้งหมดมีแปดตัวนะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวนี้เลยนะฮะ เก็กโคโมเรีย อ่ะ ตัวนี้ก็ เป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับ ตอนนี้ก็ลาออกแล้วก็หายสาบสูญเหมือนกันครับไม่รู้เขาไปอยู่ที่ไหน ส่วนคนนี้ วีรบุรุษแห่งท้องทะเลจินเบ อ่าเป็นว่าง่ายๆเป็นพรรคพวกของลูฟี่อะไรฮะ คนนี้ฮะ คอกโคไดฮะ คนนี้นี่เขาว่าเมื่อก่อนเป็นผู้หญิงนะฮะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องเท็จนะฮะ ส่วนคนนี้ฮะ โบอาแฮนค็อก สาวสวยสุดเซ็กซี่อ่า แน่นอนครับ อาจจะเป็น เนื้อคู่ของลูฟี่ก็ได้นะฮะ ส่วนคนนี้ฮะ ไม่ตายสักทีครับตายยากครับ ตายยากจริงๆครับพี่โดฟามิงโก้ของเราเนี่ย แต่ถ้าใน ในมังงะนะฮะตอนนี้ก็เนื้อเรื่องดำเนินไปถึงเกาะโซนะฮะ ส่วนคนนี้ครับอ๋อก้มหน้าทำไมเฮ้ย อ่า พี่มิฮอกนะฮะนักดาบอันดับหนึ่งของ โลกนะฮะ ที่เขาว่าอนาคตจะโดน แจ็คลูกน้องของเอ่อ ที่เขาว่าจะโดนแจ็คลูกน้องของไคโดฆ่านะฮะ อ่าคนนี้นะ อดีตหนึ่งในคณะปฏิวัตินะฮะ ที่ทำงานให้พ่อลูฟี่นะครับยอมพียอมพีชีพตัวเองเป็นมนุษย์ทดลองของรัฐบาลโลก นะฮะ ส่วนคนนี้ครับ บอกกันเลยครับผมไม่ชอบมันเลยครับ มันเร็วมากครับตัวนี้ ไอ้หนวดดำ ปัจจุบันเป็นถึงสี่ ปัจจุบันไปถึงหนึ่งในสี่จักรพรรดิเลยฮะ อ่าคลิปนี้ก็ ขอยั่วไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณมากครับ
อ่านดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมดูผมไขปริศนาเรื่องแพนด้าแมนด้วยนะครับ คลิปเพิ่งลงเมื่อวานนะฮะ อย่าลืมดูนะครับ ขอบคุณมากครับ